เห็นแล้วแสบเลย
เฮ้ยแสบอะไร
ทั้งหัวไงผมหลุดเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่เดี๋ยวหมอแม่สอนไม่ต้องเพคะเอาเจ้าค่ะเข้าใจไหมเราเป็นสาวบ้านบ้านบ้านป่า
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมเป็นสาวบ้านป่าเมืองเถื่อนเข้าใจไหม
บ้านป่าก็พอไปค่ะ
บ้านป่าบ้านดอนนะเอาอย่างนี้เนี่ยแบบว่าหม่อมแม่แก้วเอ้ยสร้อยสุวรรณจันทร์แล้วก็เจ้าขา
ไปค่ะ
อย่างเงี้ย ได้ไหม
ได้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 
ได้เจ้าค่ะ
อะไรอีกรอบนะ
ได้เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
again yes oh
ไปเจ้า
สร้อยสุวรรณจันทร์
เจ้าค่ะ
ถูก คานเข้ามาสิ
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
อ๋อ
ยืนในลากงอกไง
คัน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 
เจ้าค่ะ
คันคัน
คานเข้ามาหมอแม่เลยพอขานรับปุ๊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 บคานเข้ามาเลยอ่ะหมอแม่รออยู่ตรงนี้นะ
ได้เลยเจ้าค่ะ เจ้าค่ะ
อ่ะนะ
อ่ะอ่ะ
สร้อยสุวรรณจันทร์
เจ้า
เจ้าค่ะ
very good นี่ถึงเมื่อไหร่ปลุกหม่อมแม่ด้วย
หม่อมแม่
ฮะ
มันจะเอายังไงอะเจ้าค่ะก็น้องก็คาแล้วนี่เจ้าค่ะ
โอ๊ย มันจะไป ทำมาหากินทันเขาไหมเนี่ยมัวแต่กว่าจะเยื้องย่างได้ไม่ทันใจหม่อมแม่เลยอ่ะ
ก็ต้องทำยังไงล่ะเพคะ
ดูหม่อมแม่หม่อมแม่ทำให้ดู
เอาเพคะเพคะ
นี่ ต้องให้สอนด้วย ไม่สวยแล้วยังช้าอีกดู อุ๊ยหม่อมแม่เจ้าคะ
แล้วหม่อมแม่จะเข้าใจเพคะ ว่าทุกๆวันหม่อมฉันต้องขนแบบนี้กลับทุกวันเพคะ
ขอบคุณนะเจ้าคะ อ้าว
แว่นเอ่ย
ว้าว นี่มันแว่น
เอาละ
สวยสวยเพคะสวย
ธรรมดา
นี่ได้บริเพิ่มแล้ว บริวารเห็นไหม
แรง หม่อมแม่
อย่าให้ใส่นะ
ทำดีๆเฮ้ย ตึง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 จะตึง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 เฮ้ยตึงตึงตึง
พอแล้วพอแล้ว นี่ตะคริวขึ้นมากบนี่แล้วเนี่ย ไม่น่าลำเลยอุ๊ยขอบคุณนะเจ้าคะ มันไม่พอดีเนอะมันไม่เยอะไปใช่ไหม
ไม่เยอะไม่เยอะเพคะ
ไม่เจ้าค่ะ
โอเค
เบาๆเจ้าค่ะ
ได้อยู่เนาะ
เบาๆ
ได้ได้
ค่ะ
โอเคโอเคอ่ะ
อุ้ย สวย
สร้อยสุวรรณจันทร
อยู่ฝั่งนี้เพคะ
ทางนี้เจ้าค่ะ
ทางนี้ทางนี้
มันแดงอ่ะ
หม่อมแม่ถอดออกก่อนก็ได้เพคะ
อ๋อถอดก่อนนะเจ้าค่ะขอถอดนะเจ้าค่ะโอเคอ่ะ ถึงไหนแล้ววะ
ค่ะเจ้าค่ะค่ะ
อ๋อถึงคาแล้วเดี๋ยวผมแม่ทำอุ้ยตะหูตีฟัน ตีดังกึก
หนึ่งวันพันเหตุการณ์จริงๆเจ้าค่ะ
มาดูผมแม่นะ
เจ้าค่ะ
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
สร้อยสุวรรณจันทร เจ้าขา และก็คานกุ๊กกิ๊ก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 เข้ามาดิ เห็นไหมแป๊บเดียวถึงแล้ว เอาแบบนี้นะ
ได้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 
ค่ะ
ตามเลย
ได้เพคะ
เอาเลย ลุกไม่ได้